มากินลวกหมึกเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้านี่กำลังลวกหมึกเด้อค่ะเด้อลวกหมึกกันเด้อค่ะเด้อมากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เด้อพี่น้องเด้อสุกแล้วจ้าเดี๋ยวแป๊บหนึงเด้อมาพี่น้องมานี่น้ำจิ้มเด้อจ้ะเด้อนี่น้ำจิ้มรสเด็ดจ้า วันนี้มากินลวกหมึกกันจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อมากินลวกหมึก นี่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มตำเองนะคะพี่น้องขารสเด็ดสุดยอดจ้ะพี่น้องจ้านี่น้ำจิ้มรสเด็ดจ้ะ เดี๋ยวเรามากินน้ำจิ้มกันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มก็ซิมแซ่บๆอย่างแซ่บเลยเด้อพี่น้องเด้อจิ้มจนนี่สูตรจิ้มจนเด้อนี่ เนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋าลวกหมึก นี่นี่จะลองจิ้มให้ดู อืมพี่น้องเอ้ย วันนี้เน้นเน้นด้วยจ้ะพี่น้องจ้า เน้นแบบว่า เน้นแบบว่าเนื้อเนื้อไม่เน้นผักนะจ๊ะพี่น้องจ้า ไม่เน้นผักนะจ๊ะพี่น้องจ้า มาพี่น้องมาชิมชิมอันนี้ชิมได้จ้ะเด้อ อืม ร้อยพี่น้องรสเด็ด เจอดังกรุบกรุบเลย อืม เอาพี่น้องอ่ะดูจ่อย น้ำจิ้มตำเองเนี่ยพี่น้องจ้าดูสิเนี่ยอย่างอร่อยเลยโอ้ปลาโต๊ะเสียงรถคือดังแฮะ เอาพี่น้องอาชิม อืมอืม อืม พี่น้อง สุดยอด บาด ตำเองเผ็ดเอง พี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มวะ อืม อีกคำพี่น้องอีกคำ หลังจากลงไลฟ์เลยพี่น้อง หลังจากลงไลฟ์เสร็จก็มากินปลาหมึก ทำกับข้าวกินพี่น้องอุ้ยหิวอย่างแห้งเลยขอบคุณหลายๆจ้า โชว์พี่น้องกัน อืม เชิญนิดนึงจ้ะ อืมเนาะ โอเคแต่พี่น้องจ้าคลิปนี้พอสมีด้วยค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยจ้าโอ้ยเขียวยังมาเบื่อเดียว มันอาจจะเป็น สั้นๆนิดนึงนะพี่น้องเนาะมาเตือนพี่ฝากพี่พังน้องไว้ทำนี่ค่ะ มาแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย